นะครับหลังจากที่เราลง mod หรือว่าลง plugin อะไรแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเกมเนี่ยเราต้องมาเช็คที่ lspdfr ก่อนนะครับ ไปที่ lspdfr configurator ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด next ครับ show license ครับ รอ 4 วินะครับ กด accept ครับ แล้วก็ไปที่ show setting นะครับ นะครับไปที่ plugin ครับ ก็อย่าลืมมาติ๊กอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับตรงนี้เลยนะ จะเข้า mod จะเข้าอะไรนะครับ ก็มาติ๊กอะไรไว้ให้เสร็จสรรพก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้าเกมนะ โอเค ผมติ๊กแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กด save and close เลยนะ Mod ที่หนึ่งนะครับก็คือ Spike Strips ครับ เป็น mod ที่ใช้ในการวางแถบหนามนะครับ แบบนี้เลยนะครับวางแถบหนามนะ นอกจากจะวางในรถได้นะครับ เราก็สามารถเดินแล้วก็เอาไปวางได้นะครับนี่ ก็คือให้เรากดตัว T นะ แบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ วิธีการเก็บก็กดตัว G นะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนลงเจ้าตัว mod ตัวนี้นะครับ ก็คือSpike Mod นะครับแบบนี้เลย เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรหนามนะครับ เป็นหนามขัดขวางนะครับ นี่ เขาจะเจาะยางรถหรือเปล่านะนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยนะโอเค ก็กดดาวน์โหลดมาเลยครับ agree ดาวน์โหลดนะ ก็กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ นี่เลยอันแรกนะครับ ตัว 1.5 นะ ก็รอ 5 วิเดิมนะครับ นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะ โอเค ก็จะเจอโฟลเดอร์นี้ แล้วกดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเปิดไฟล์เกมของเราขึ้นมา แล้วก็ลากเจ้าตัว2ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับนามสกุล .ini กับ asi เนี่ย ลากเข้ามาในไฟล์เกมนะครับ ลากเข้ามาเลย ปั๊บ แค่นี้นะครับ แล้วก็ กดปิดไว้ได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ Mod ที่2นะครับชื่อว่าSticky Wheel นะครับ เป็น mod ที่ล็อกล้อนะครับ เวลาเราลงจากรถนะ ตัวอย่างนะครับ เราก็กดตัว A หรือว่าตัว D นะครับ จะหันล้อไปฝั่งไหนก็ได้นะครับ นี่ผมหันล้อฝั่งนี้นะผมลงเห็นไหมครับล้อก็จะค้างอยู่แบบนั้นนะครับ จะเป็นการล็อกล้อนั่นเองครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ นะครับวิธีการลง Sticky Wheel นะครับ ก็กดดาวน์โหลดมาเลย ท่านผู้ชมก็ดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้มาเลยนะครับ ก็กดเข้าไปใน Grand Theft Auto V เลยครับ ไปที่ Plugin นะครับ ก็จะเห็นจุด2ตัวนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็ ไปที่ไฟล์เกมของเรานะครับ เข้าไปที่ Plugin ครับ แล้วก็ลากเจ้าตัว stickywheel.dll ตัวนี้นะครับลากเข้ามาเลยนะครับ แค่นี้ครับผม แล้วก็ปิดไปได้เลยครับ Mod ต่อมานะครับก็คือ Seat Belt นะครับชื่อก็ตามตัวเลยนะครับคือ mod เข็มขัดนั่นเองครับ กดตัว U นะเพื่อรัดเข็มขัดอันนี้ผมปลดเข็มขัดนะครับถึงจะสามารถลงจากรถได้นะ ถ้าเราไม่ได้รัดเข็มขัดนะครับ มันก็จะส่งเสียงร้องแบบนี้เลยนะครับ เราก็กดตัว U นะครับเพื่อรัดเข็มขัดนะ นี่นะครับเสียงก็จะหายไปนะ นะครับส่วนวิธีการติดตั้ง Seatbelt V Mod นะครับก็กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับท่านผู้ชมก็ดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็รอ5วิเหมือนเดิมนะ นะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้มาเลยนะครับนี่ไฟล์แบบนี้นะครับแล้วจากนั้นนะครับให้เราทำการ เปิดไฟล์เกมของเราขึ้นมานะครับแบบนี้ นะครับแล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปที่ โฟลเดอร์สคริปต์นะครับตรงนี้เลยนะกดเข้าไปครับ แล้วจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยลากเจ้าตัว ในไฟล์ Seatbelt เนี่ยนะครับลากเข้ามาใส่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับมันเลยขึ้นว่า replace ไหมนะ ท่านผู้ชมก็กด replace ไปเลยนะครับ ก็จะแบบนี้นะ โอเคแล้วก็ปิดไปได้เลยครับท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นะครับ mod ตัวต่อมาก็คือ Handbrake นั่นเองครับชื่อก็ตรงตัวนะครับ Handbrake นะก็คือกด Space Bar นะครับเพื่อดึงเบรกมือขึ้นนะ แล้วกด Space Bar ดูนะครับเพื่อหยุด เมื่อเราจะกดเร่งเครื่องหรือว่ากดเดินหน้านะครับมันก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับเราต้องกดปลดเบรกมือก่อนนะครับโดยการกด Space Bar นะครับ นะครับวิธีลงสลับ mod Handbrake นะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดดาวน์โหลดมาเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็รอ5วินะครับ นะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะได้2ไฟล์นี้มานะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็ให้เปิดไฟล์เกมของเราขึ้นมานะครับแล้วจากนั้นก็ให้ลากเจ้าตัว plugin เนี่ยเข้ามาใส่ในไฟล์เกมเลยนะครับ นี่เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ปิดไปได้เลยครับ mod ต่อมานะครับก็คือ Holster Sound นะครับเป็น mod เสียงนะครับเวลาเราดึงปืนออกมาจากซองหรือว่าเก็บซองนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะ ต่อมานะครับจะเป็น mod Cop Holster นะครับเป็นท่าในการหยิบปืนนะครับเห็นไหมอันนี้จะเป็นกด shift ด้านขวานะครับจะเป็นท่าในการหยิบนะท่าจับซองหนังนะครับนี่ อีกอันนึงครับให้เรากด M นะครับก็เลือกตามผมเลยนะครับ ก็จะเป็นกด Caps Lock นะครับในการเอามือเนี่ยจับปืนนะครับนี่ ก็จะแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววิธีการลงเจ้าตัว mod Cop Holster นะครับกับHolster Sound นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวไปดูวิธีการลงกันเลยนะครับ ก็ขั้นแรกเหมือนเดิมครับก็กดดาวน์โหลดมาเหมือนเดิมนะ กดดาวน์โหลดทั้ง2 mod ตัวนี้มาเลยนะครับ โอเคนะ ก็ดาวน์โหลดเลยครับ นะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ 2 ไฟล์นี้มานะครับ จะเป็นตัว Cop Holster นะครับกับ Sound นะครับต่อมาแล้วก็เปิดตัวไฟล์เกมของเรามาก่อนนะครับนะครับเมื่อเปิดไฟล์เกมมาแล้วนะครับ เราก็กดไปที่เจ้าตัวCop Holster ตรงนี้นะครับ ไปเลย จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นเจ้าตัว plugin กับ readme นะครับ ให้เราลากไฟล์ plugin เนี่ยลงมานะครับ กด replace ไปเลยนะครับ อันนี้ผมลงแล้วนะครับ มันเลยขึ้นว่า replace นะนี่ก็ปิดไปครับผมก็ลบไปนะ ต่อมาจะเป็นHolster Sound ครับแล้วกดเข้าไป แล้วกดเข้าไปใน Holster Sound ครับ แล้วก็นะครับ กดเข้าไปในโฟลเดอร์ Grand Theft Auto V นะ โอเค แล้วก็ลากเข้า plugin เนี่ยลงมาเลยนะครับ นี่ผมลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผม replace ให้ก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค Mod ต่อมานะครับก็คือSimpleHUD นะครับ วิธีการเปิดเมนูให้กด Shift แล้วก็ F9 นะเป็น mod ที่จะใช้ในการโชว์แสดงที่เราอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ความเร็วในถนนต่างๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็จะบอกทั้งชื่อบอกทั้งถนนบอกทั้งความเร็วนะครับว่าถนนนั้นจำกัดความเร็วเท่าไหร่นะ นี่นะครับ บอกว่าเราอยู่ถนนอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ เมืองอะไรเนี่ยก็แบบนี้เลยนะ นะครับวิธีการติดตั้งSimpleHUD นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดดาวน์โหลดมาเลยนะก็ดาวน์โหลดอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ อันแรกนะ โอเคก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับ SimpleHUD นะ ก็ไปที่ Grand Theft Auto V ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เปิดไฟล์เกมของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากสคริปต์ใน ไฟล์ mod ของเราเนี่ยนะครับ ลงมาในไฟล์เกมเลย อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับผมกด replay ให้ดู ต่อมานะครับก็ปิดไปก่อนครับ ต่อมานะครับมาที่ texture ครับผมก็จะเจอไฟล์นี้นะครับ แล้วจากนั้นให้เราเปิด OpenIV ขึ้นมานะ ก็กดไปที่ edit mode ด้วยนะ กด yes ครับ ไปที่ไฟล์ mod นะครับ อัปเดตนะครับ อัปเดต RPF x64 นะครับ ไปที่ texture นะครับ ไปที่ script text ตัวนี้นะ แล้วก็ลากที่ตัวไฟล์นี้นะครับเข้ามาเลย อ๋อโอเค ก็แตกไฟล์ก่อนนะครับถึงจะลากเข้ามาได้นะ โอเค นะครับ ก็ลากเข้ามาเอาไว้ในนี้เลยนะครับโอเค ก็เสร็จแล้วครับก็ปิดไปเลย นะครับ mod ต่อมานะครับจะเป็น mod ที่ใส่กุญแจมือของคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผู้ต้องหาที่เสียชีวิตไปแล้วนะแบบนี้นะครับ ผมก็กดตัว T ค้างไว้นะมันจะขึ้นแบบนี้เลย เห็นไหมครับแล้วก็จะทำการ ใส่กุญแจมือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะนี่ เดี๋ยวอีกคนนึงนะครับ เราก็กดตัว T ค้างไว้นะ ครับก็จะแบบนี้เลยนะ ก็เหมือนเดิมครับ กด download this file มาเลยนะครับ กด agree and download ครับ แล้วก็กด Restrain The Deceased นี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้เลย โอเคก็รอ 5 วิเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ Restrain ตัวนี้มานะ โอเค แล้วกดเข้าไปนะครับ จากนั้นกดไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็เปิดไฟล์เกมของเราขึ้นมาเลยนะ เอานี่นะครับ โอเค แล้วเราเนี่ยก็ลากที่ตัวไฟล์ plugin ตรงนี้ครับลงมา แล้วก็กด replace นะครับ อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับ มันเลยขึ้นว่าทับนะ โอเคท่านผู้ชมก็กดลงไปเลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ